สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เจอกับครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ เจอกับครูอีกหนึ่งคลิปครับนักเรียน คุณครูมีอะไรมาให้นักเรียนด้วยครับ นักเรียนดูครับนี่ เห็นไหมครับ คุณครูมีดินสอ นะครับ มาให้กับนักเรียน ที่ทำการบ้านส่งคุณครูด้วย คุณครูมีอยู่เท่าไหร่นะครับ นักเรียน สังเกตครับคุณครูมีมาเป็นมัดเลยนะครับ 1 มัด 2 มัด 3 มัด และก็ 4 มัดนะครับ คุณครูมีดินสออยู่ 4 มัด มัดละ 10 แท่งครับนักเรียน10 แท่งจริงไหมเนาะดูครับครูจะนับให้นักเรียนดูนะครับ แกะออกมาดูดีกว่าเนาะครับนักเรียน นับพร้อมกันเร็วๆเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เห็นไหมครับ คุณครูมีมัดละ 10 มีอยู่ทั้งหมด 4 มัดแสดงว่าคุณครูเตรียมดินสอมาทั้งหมดกี่แท่งครับนักเรียน มีมัดละ 10 4 มัด ก็แสดงว่าคุณครูมีดินสอทั้งหมด 40 แท่งนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูจะให้กับนักเรียนที่ทำการบ้านส่งคุณครู 18 แท่งครับนักเรียน คุณครูสงสัยแล้วครับ ถ้าคุณครูให้กับนักเรียนไป 18 แท่ง จากที่คุณครูมีอยู่ 40 แท่ง คุณครูจะเหลือดินสอทั้งหมดเท่าไหร่นะ ใช่แล้วครับนักเรียน วันนี้นักเรียนจะได้เรียนเรื่องการลบจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักมีการกระจายครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถหาผลลบของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักมีการกระจายได้ครับ เนื้อหาเป็นอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับนักเรียน แต่ก่อนอื่นนักเรียนช่วยหาคำตอบให้คุณครูก่อนนะครับ คุณครูมีดินสออยู่ทั้งหมด 40 แท่ง ให้กับนักเรียนไป 18 แท่ง คุณครูจะเหลือดินสออยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ หาคำตอบได้อย่างไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับ เราสามารถหาคำตอบได้โดยการลบใช่ไหมครับ 40 ลบด้วย 18 เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง 40 เป็นตัวตั้งนะครับนักเรียน 18 เป็นตัวลบ เราต้องหาผลลบนะครับว่าเท่ากับเท่าไหร่ จะหาผลลบได้อย่างไรครับนักเรียน มาดูกันครับ มาดูดินสอที่อยู่บนโต๊ะของคุณครูครับกันครับนักเรียน คุณครูมีอยู่ 4 มัดใช่ไหมครับ แสดงจำนวน 40 คุณครูต้องการ เอาออกไป 18 นั่นเอง เอาออกไป 18 แท่ง คุณครูเอาออกไป 1 10 ก่อนนะครับ แล้วจะเอาออกไป 8 แท่งทำยังไงดีครับนักเรียนคุณครูหยิบออกไปก่อน 1 แล้วนะครับ เอาออกอีก 8 ทำยังไงครับ คุณครูก็แกะออกจากมัดละ 10 นี่แหละครับนักเรียน แกะออกมา 1 10 ได้ออกมาเป็น 10 หน่วยแบบนี้ครับนักเรียน ก็จะได้ดินสอ 10 แท่งเห็นไหมครับ เอาออกไป 8 แท่งนะครับคุณครูก็เอาออกเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 และก็ 8 ออกไปแล้วนะครับตอนนี้คุณครูเหลือดินสออยู่เท่าไหร่ครับนักเรียน เหลือดินสออยู่2 10ใช่ไหมครับคุณครูมีอยู่2มัดก็2 10หรือ20กับอีก2หน่วยหรือ2แท่งสรุปแล้วคุณครูเหลือดินสออยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับนักเรียน22นั่นเองเก่งมากเลยครับนักเรียน ยังเป็นโจทย์เดิมครับนักเรียน40ลบด้วย18เท่ากับเท่าไหร่ซึ่งเราหาผลลบได้แล้ว ใช่ไหมครับนักเรียนจำผลลบได้ใช่ไหมครับ22นั่นเอง นักเรียนดูครับ40ลบด้วย18 40เมื่อตะกี้ เราทำยังไงครับเรากระจายออกมา1 10ใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็น30กับ10หน่วยครูก็จะ เขียนแสดง ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมได้แบบนี้ครับนักเรียนเห็นไหมครับ40เขียนได้เป็น30กับ10ถูกต้องใช่ไหมครับแล้ว18ล่ะครับนักเรียนก็คือ1 10กับ8หน่วยใช่ไหมครับคุณครูก็เขียนแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมได้เป็น10กับ8เห็นไหมครับนักเรียนและคุณครูทำยังไงกับดินสอครับนักเรียน คุณครูก็เอา10หน่วยที่คุณครูแกะได้จาก ดินสอ4มัดหรือ40คุณครูแกะได้ออกมาเป็น10ใช่ไหมครับและก็ที่เหลือก็ยังมีอยู่30ครูก็นำ10หน่วยตรงนี้ไปลบกับ8หน่วย เพราะคุณครูต้องการเอาออกไป8หน่วย ใช่ไหมครับ10ลบด้วย8เพราะฉะนั้นขั้นที่1เราก็นำ10ลบด้วย8ก็ได้เท่ากับ2เห็นไหมครับนักเรียน แล้วทำยังไงต่อครับเอาออกไปแล้ว8เราต้องการเอาออกไปอีก1 10ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น1 10ตรงนี้ครับนักเรียนหรือ10เราต้องไปลบออกจาก30ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นขั้นที่2เราจึงได้ว่า30ลบด้วย10เท่ากับ20นั่นเองเห็นไหมครับตอนนี้เราเอา ลบ8แล้วแล้วก็ลบด้วย10แล้ว ดังนั้นผลลบที่ได้เราจึงนำมารวมกัน เห็นไหมครับนำมารวมกันก็คือ2 10กับ2หน่วยจากภาพนี้ครับนักเรียนเพราะฉะนั้นขั้นที่3ของเรา เราก็นำผลลบที่ได้จากขั้นที่1กับขั้นที่2มาบวกกันครับนักเรียน20บวก2เท่ากับ22นั่นเอง ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ผลลบของเราก็คือ40ลบด้วย18เท่ากับ22เห็นไหมครับผลลบที่ได้เท่ากับการใช้อุปกรณ์ ดินสอช่วยในการหาผลลบเหมือนกันเลยครับนักเรียน เห็นไหมครับ เอาละเดี๋ยวไปดูตัวอย่างถัดไปเลยครับนักเรียนเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น นี้ตอบก่อนเลยนะครับเรามีคำถามว่าตกลงแล้วคุณครูเหลือดินสอเท่าไหร่ก็ตอบว่าเหลือดินสอ22แท่ง นะครับ เอาละตัวอย่างนี้ครับนักเรียน อ่านพร้อมกันครับ อ่านว่าอย่างไรครับนักเรียนหาผลลบของอะไรครับ80ลบด้วย43เท่ากับเท่าไหร่ ตัวตั้งคือจำนวนใดครับนักเรียน ใช่แล้วตัวตั้งคือ80แล้วตัวลบล่ะครับตัวลบก็คือ43นั่นเอง เราจะหาผลลบอย่างไรดีครับนักเรียน ทำอย่างไรดีครับ ตัวตั้งของเรามีถึง80แน่ นะครับต้องการลบด้วย43 43ก็คือ40กับ3หน่วย ทำอย่างนี้ได้ไหมครับนักเรียน นี่ครับ ทำอย่างไรครับเราต้องการเอาออกไป40กับ3หน่วย ถูกต้องใช่ไหมครับนักเรียน43ก็คือ40กับ3หน่วยแต่ตอนนี้เรามีอยู่80กับ0หน่วยเพราะฉะนั้น เราจึงจำเป็นต้อง กระจายนะครับนักเรียนจาก80มา เราเขียนเป็นความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อย ส่วนรวมได้แบบนี้ครับนักเรียนเห็นไหมครับ80สามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมได้เป็น70กับ10เห็นไหมครับนักเรียน ทีนี้พอได้เป็น70กับ10แล้ว ทำยังไงต่อครับนักเรียน เราก็สามารถนำ10ไปลบกับ3หน่วยได้แล้วครับนักเรียน ดังนั้นในขั้นที่1อันนี้คุณครูเขียนให้เห็นนะครับว่า43ก็คือ40กับ3เห็นไหมครับนักเรียน40กับ3หน่วย ดังนั้น10ตรงนี้เราก็ไปลบกับ3หน่วยตรงนี้ได้แล้วครับนักเรียน เป็นขั้นที่1ของเรานั่นเองก็จะได้เป็น10ลบด้วย3เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ10ลบด้วย3เท่ากับ7นั่นเอง อันนี้หาผลลบไม่ยากนักเรียนเรียนผ่านมาแล้วนะครับ แล้วขั้นที่2ทำยังไงต่อครับในเมื่อเราลบด้วย3แล้วอย่าลืมนะครับ เราต้องเอาออกไปอีก40เห็นไหมครับลบอีก40ดังนั้น70ที่มีอยู่ลบด้วย40ก็จะเป็นการหาผลลบในขั้นที่2ของเราครับนักเรียนขั้นที่2 70ลบด้วย40ผลลบเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน อันนี้ก็ไม่ยากนะครับนักเรียนเรียนผ่านมาแล้วนะครับอย่าลืม ถ้าไม่เข้าใจก็ไปทบทวนในคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ70ลบด้วย40เท่ากับ30นั่นเอง ในเมื่อเราลบด้วย3เราลบ40ออกไปจาก70แล้ว แสดงว่าเราเอาออกไปทั้งหมด43แล้วใช่ไหมครับนักเรียนผลลบที่ได้ก็นำมาบวกกันได้เลยครับนักเรียน ก็จะเป็นขั้นที่3ครับก็จะได้เป็น30บวกกับ7ได้เป็น37นั่นเองครับนักเรียน สรุปผลลบของเราได้เท่ากับ 80 ลบด้วย 43 เท่ากับ 37 นั่นเอง เก่งมากครับนักเรียน เป็นอย่างไรครับ ยากไหมครับนักเรียน ไม่ยากนะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูตัวอย่างถัดไปเลยครับ คุณครูมีอะไรมาให้อีกบ้าง เอาละ โจทย์ว่าอย่างไรครับนักเรียน หาผลลบ ของอะไรครับ 31 ลบด้วย 15 เท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมครับนักเรียน 31 ลบด้วย 15 เท่ากับเท่าไหร่ 31 เป็นตัวตั้ง 15 เป็นตัวลบ ถูกต้องใช่ไหมครับ เราต้องการเอาออกไป 15 15 ก็คือ 1 10 กับ 5 หน่วยใช่ไหมครับ แต่เรามีอยู่เท่าไหร่ครับนักเรียน มีอยู่ 30 กับ 1 หน่วย นี่ครับ เรามีอยู่ 30 เห็นไหมครับ กับ 1 หน่วย ต้องการเอาออก 15 หรือ 1 10 กับ 5 หน่วย นักเรียนทำอย่างไรครับ ในเมื่อเรามีอยู่ 1 หน่วย เราต้องการเอาออกไป 5 หน่วยตรงนี้ครับ แล้วก็อีก 1 10 เราต้องการเอาออกไป 5 หน่วย ทำยังไงครับ ก็กระจาย 1 10 ออกเป็น 10 หน่วยใช่ไหมครับนักเรียน ก็จะได้แบบนี้ครับ เมื่อกระจาย 1 10 ออกไปเป็น 10 หน่วย จาก 30 ก็จะเหลือ 2 10 แบบนี้ครับ จาก 1 หน่วยเมื่อกระจายออกไปเป็น 10 หน่วยแบบนี้ รวมกับ 1 หน่วยก็จะได้เป็น 11 หน่วย เห็นไหมครับนักเรียน ตอนนี้เรามีอยู่ 2 10 กับ 11 หน่วยแล้วครับนักเรียน เห็นไหมครับ ทำยังไงต่อครับ เราก็สามารถนำ 5 หน่วยนำออกไป 5 หน่วยได้แล้วครับนักเรียน เพราะเราต้องการดึงออกไป 5 หน่วย แล้วก็เอาออกไปอีก 1 10 เราก็สามารถดึง มัดละ 1 10 ตรงนี้ออกไปได้เลยครับนักเรียน กับอีก 5 หน่วย มันก็จะได้ภาพแบบนี้ใช่ไหมครับนักเรียน ออกไป 1 10 กับอีก 5 หน่วย เห็นไหมครับ แสดงว่าเราเอาออกไปทั้งหมด 15 หน่วย เห็นไหมครับ1 10 กับ 5 หน่วย เอาออกไปแล้วครับนักเรียน เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ เหลืออยู่ 1 10 กับอีกกี่หน่วยครับ 1 2 3 4 5 6 กับอีก 6 หน่วย ดังนั้น 31 ลบด้วย 15 จึงเท่ากับ 16 นั่นเองครับนักเรียน เอาละเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดู วิธีการหาอีกวิธีหนึ่งครับนักเรียน เหมือนเดิมเลยครับ โจทย์เดิมนะครับ 31 ลบด้วย 15 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนสังเกตครับ เราต้องการเอาออกไป 1 10 กับ 5 หน่วยใช่ไหมครับ 31 ก็คือ เราถึงทำแบบนี้ครับนักเรียน เห็นไหมครับ เราได้เป็น 21 กับ 10 นะครับ เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมได้เป็น 21 กับ 10 เห็นไหมครับ ได้ไหมครับนักเรียน 21 กับ 10 เป็นการเขียนแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม และ 15ล่ะครับ 15 ก็คือ 10 กับ 5 นั่นเอง 15 ก็คือ 1 10 กับ 5 หน่วยใช่ไหมครับ 10 กับ 5 ได้แบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับนักเรียน เราสามารถนำ10 ไปลบด้วย 5 ได้แล้วนะครับนักเรียน ในขั้นที่ 1 เราจึงนำ10 ลบด้วย 5 ครับ ได้ผลลบเป็น 5 นั่นเอง แล้วขั้นที่ 2 ทำยังไงต่อครับ ลบด้วย 5 แล้วเรายังต้องลบด้วย 10 อีกนะครับ เพราะเราต้องการเอาออกไป 15 เพราะฉะนั้นนำ10 ตรงนี้ครับนักเรียนไปลบออกจาก 21 เป็นขั้นที่ 2 ของเราครับ จะได้เป็น 21 ลบด้วย 10 นักเรียนหาผลลบได้ใช่ไหมครับ 21 ลบด้วย 10 นะครับ ตัวลบเป็น 10 นักเรียนเรียนมาแล้วนะครับ สามารถหาผลลบได้เป็น 11 นั่นเอง เห็นไหมครับนักเรียนเมื่อเราลบด้วย 5 แล้ว เราลบด้วย 10 แล้ว นั่นก็หมายความว่าเรานำ 15 ออกไปทั้งหมดแล้ว เรานำผลลบตรงนี้นะครับนักเรียนมารวมกันได้เลยครับ เป็นขั้นที่ 3 ก็จะได้เป็น 11 บวก 5 ได้ผลบวกเป็น 16 นั่นเอง สรุปว่าเราสามารถหาผลลบได้เป็น 16 ครับนักเรียน 31 ลบด้วย 15 เท่ากับ 16 ครับ ยากไหมครับนักเรียน เราสามารถหาผลลบโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมได้นะครับ ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ครูมีโจทย์อะไรไหมนักเรียนทำนะ โจทย์นี้ครับ 74 ลบด้วย 36 เท่ากับเท่าไหร่ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม หาคำตอบได้อย่างไรครับ ไปดูกันเลยครับนักเรียน 74 ลบด้วย 36 เราสามารถเขียน 74 เป็นความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมได้เป็นอะไรดีครับนักเรียน ครูเขียนเป็น 64 กับ 10 แบบนี้ครับนักเรียน เห็นไหมครับ 74 สามารถเขียนเป็น 64 กับ 10 จริงๆ แล้วนักเรียนสามารถเขียนเป็นจำนวนอื่นก็ได้นะครับ แต่ครูเขียนเป็น 64 กับ 10 นะครับ และ 36ล่ะครับนักเรียน 36 เราสามารถเขียนเป็นความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมได้เป็น 30 กับ 6 30 กับ 6 เราต้องการลบด้วย 36 ใช่ไหมครับ ก็นำ 6 ตรงนี้ ไปลบออกจาก 10 ครับนักเรียน เป็นขั้นที่ 1 ของเรา 10 ลบด้วย 6 เท่ากับ 4 ครับนักเรียน หาผลลบไม่ยากนะครับ 10 ลบด้วย 6 นักเรียนหาผลลบได้ใช่ไหมครับ ได้เท่ากับ 4 ในขั้นที่ 2 แล้วครับ ในขั้นที่ 2 ของเราก็นำ30 ไปลบออกจาก 64 ครับนักเรียน 64 ลบด้วย 30 นักเรียนเรียนมาแล้วหรือยังครับ เรียนมาแล้วนะครับ อยู่ในคลิปที่ 2 นะครับนักเรียน ถ้าจำไม่ได้ว่าหาผลลบอย่างไรก็ลองไป ทบทวนย้อนกลับไปดูได้ครับ 64 ลบด้วย 30 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 34 นั่นเองครับ เก่งมากครับนักเรียน นะครับ แล้วทำยังไงต่อครับ ในเมื่อเราลบด้วย 6 แล้วลบด้วย 30 แล้ว เราได้ผลลบแล้วก็นำผลลบที่ได้มาหาผลบวกได้เลยครับนักเรียน เป็นขั้นที่ 3 ของเราครับ 34 บวก 4 ได้ผลบวกเป็น 38 ครับนักเรียน สรุปสุดท้าย ผลลบของเราก็คือ 38 นั่นเองครับ 74 ลบด้วย 36 เท่ากับ 38 ครับนักเรียน เป็นอย่างไรบ้างครับ คิดว่านักเรียนสามารถไปทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองได้ไหมครับ น่าจะได้นะครับนักเรียน มาถึงตอนท้ายของคลิปแล้วนะครับนักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้อะไรครับ ใช่แล้วครับ นักเรียนได้เรียนรู้ว่าการลบจำนวน2หลักด้วยจำนวน2หลัก อาจใช้การเอาออก แล้วหาจำนวนที่เหลือก็ได้ครับนักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ กิจกรรมแรกๆครูใช้ อะไรครับ ใช้ดินสอ แล้วก็ ดึงออกไปแล้วหาจำนวนที่เหลือ หรือใช้หลอดดูดน้ำนะครับ ใช้หลอดดูดน้ำก็ได้ แล้วก็ดึงออกหาจำนวนที่เหลือนะครับ ให้สัมพันธ์กับโจทย์ของเรา หรือใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมช่วยในการหาผลลบก็ได้ครับนักเรียน เป็นอย่างไรบ้างครับ อย่าลืมนะครับนักเรียนทบทวนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะครับนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ